ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรง อยู่ที่ปลายปากกา
เลือกตั้งเป็นหน้าที่ เลือกคนดีบริหารท้องถิ่น วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาครัว และนายกเทศมนตรีตำบลนาครัว ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สอบถามข้อมูลการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนาครัว โทรศัพท์ 054 289 077 ต่อ 101
กันคัดสรรคนเก่งคนดี เป็น
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
จดจำกันละไว้ให้ขึ้นใจ พกบัตรประชาชนไป เข้าคูหากาผู้แทน เอชา ชา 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 น้อยแม่